ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม EVILPOTA ครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม XSHOT นะครับผม เสียงดังเกินไป ตอนนี้ก็อยู่ในเกม XSHOT นะครับผมด่านโกดังอาวุธเคนนะครับ เล่นมีดต้อนรับปีใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ววันนี้วันที่31นะครับผม วู้ฮู้ดีสวัสดีฮิฮิ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ย่อไม่มีใครเลยเหรอ ประเทศเลย ไม่ละแรกเหรอไม่ละแรก สายขวัญก็มานะครับ เออไม่ได้แลกหรอกไม่ได้แลกหรอกแล้ว สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีครับ ใครมาสวัสดีผมครับผม ตัวจริงแน่นอน ไม่มีใครเหมือนแล้ว <laughs> ชื่อยาวขนาดนี้นะครับผม ดีดี จึกจิ้มทีหนึ่งไม่โดน <laughs> คนเดิมเพิ่มเติมคือชุดเทพทูนะจ๊ะ ผมไม่ใช่เทพทูผมคือเทพดีแท็กนะครับผม <laughs> รีบรีฮี เฮดช็อต โอ้แหลกแหลกแหลกเอ้ยอย่าพึ่ง นอนแป๊บ ไอ้ยะ What the fuck say มันเกิดมายั่งอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะแทงไม่ตายเฮ้อ อ๋อผมปิงนะครับผมอย่าเพิ่งผมปิง สายย่อมาย่อกลับไม่โกงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งเลือดเหลือ12สวัสดีนายสวัสดีอย่าพึ่งเรายังไม่ฆ่าคน โอ้ยนายโหดอ่ะ โหดอ่ะนาย เอาใจผมไปเลย <laughs>
เหี้ยอะไรมาวะ ไอ้วะ
เอ้ยอยากออกคลิปป่ะนายเนี่ยตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ <laughs> ถามอย่างนี้เลยถามโดดๆเลยเฮ้เฮ้เฮ้ พี่ครับพี่ครับ <laughs> ฆ่าใครไปวะเนี่ย แหลกแหลกแหลก ใครโปหรอผมไม่รู้นะ โอ้ย
ไอ้วางนี่เราอยู่นี่
เฮ้ยเมื่อกี้เราก็เดินทะลุนายก็เดินทะลุเราโถเอ้ย มีไรล่ะ โถเราอัดคลิปอยู่นายไม่ต้องห่วง แอดได้ครับแอดได้ ตามสบายเลยครับผม ฮะ สายควันเขาบอกว่าผมโปรอ่ะผมอัดคลิปอยู่อ่ะไม่เชื่อมาดูได้นะ ถ้าหาว่าผมโปรอ่ะ
ญี่ปุ่นคือ
มีข้อกล่าวหานะครับผมเขาบอกว่าผมโปรเอ้ยว้าว
ไอ้เครดิตเกือกมึง
ว้าว
ไอ้ญี่ปุ่นบ้านะ
โอ้ยสับโป
ไหนไหนสายควันนายบอกว่าเราโปรนะนายมาดูคลิปเราได้นะถ้าไม่เชื่อเด้อ
มึงฟังเว้ยก็ฟังมีดกูนี่
สุดยอดตั้งบราว มันจะเป็นเล่าแล้ว
แล้ว
มันจังสุดยอดตั้งบราวเลย มันก็สุดยอดเล่าเล่าแล้ว วิฮีฮิฮิฮิว เคยอีกเลยดิ The King The ราชา ฟาโมกเทวี สายควันนะ เฮ้ เฮ้ ก็มันสุดยอดแล้วแล้ว เอ้ยเอ้ย โย จะสู้กับเทพดีแท็กเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทะลุทะลุเฮ้ยทะลุตัว เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหดีดีฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน
ฆ่ามึง
ปิงรับประทาน
ชูเร เรโอซา
เฮ้ย ผมปิงรับประทานนะฮะต่อให้ได้ถูกก็เหอะปิงรับประทานยังไงก็สู้บ่ได้ ไม่ได้แลกนะ ไม่ได้แลกนะ หมาก็ตายนะ จะมาอีกเหรอ หมาก็ตายนะ
ทำไหม โอ้ โอ้
300ตอนนี้ก็ปิงอยู่300ตอนนี้เหลือ300 100 200 76 200มันจะสุดยอดเหล่าๆแล้ว เรามาหลายภาษานะ ภาษาเนื้อก็มา เอามีดจิ้มฟันขาได้ล่ะบอกเลยนะ
ไม่กล้าเลย ลวก
โอ้ยหน่อยนะอีหนอหนอ
ว่าเด
มาอะไรคนหนึ่ง
จึ๊ก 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 เอ้ยสุดยอดเหล่าสายยอก็มา ไอ้ยอก็มานะ ดูสกอร์กากอันปีใหม่ของผมนะครับดูเลยฮือฮือฮือ อันดับสุดท้ายของห้องนะ
ตัว
ข้างหลังอ่ะ
ตัวตัวตัว
อุ้ยสายโหดก็มาว่ะ
ตัว ตัว ตัวตัว
เราเร็วปันเดอะแฟตนะบอกเลย เดอะแฟตหน้าทิ่มนะ ผู้ สมภาพสายโหดนะครับนี่46ตาย32นะ นี่นะครับสายโหดใช่ไหมตัวไกลๆอย่างงี้ไม่ใช่เดอะคิงนี่ว่ะเอ้ยอะไรเนี่ย ผมปิงนะครับผมเลยสู้ไม่ได้ช่วยแถไปเรื่อยกู <laughs> หวัดดีหวัดดีหวัดดี เนี่ยเอ้ยนายรู้จักเราได้ไงอ่ะ โอ้ยเราปิง สุดยอดเราลาวแล้ว เอ้า โทษละกันนะ ผมปิงผมไม่รู้เรื่อง จิ้มทีหนึ่งจิ้มสองที ถ้าข้าผิดไปยังไงก็ต้องขออภัยเพราะเน็ตผมปิงนะครับ ขายปิงฟรีครับขายปิงฟรี ขายปิงฟรีนะครับขายปิงฟรีเอ้ยโอ้โหปิงราคาถูกนายสนใจไหม เอาแล้วเฮ้ย กิ๊ดตบหลังไม่ใช่เหรออ๋อเน็ตปิงก็อย่างนี้แหละนะ โชว์ซอกอไก่บวกกับการปิง
อันนี้คุณค้าตรงกับ อาจจะไม่ติดครับ
ถ้าเน็ตไม่ปิงนะบอกเลยตบเดี้ยงหมดอ่ะ นะบอกเลยนะครับ อ้าวเน็ตผมปิงอ่ะทำไงเนอะ 1,000 ว้า เน็ตผมปิงบอกสกอไก่เฮ้เฮ้เฮ้ ตามไม่ทันแต่มันฟันไม่นูนมันแหลก มันแหลกอ่ะมันฟันไม่โดนได้ทำไงโล ได้ยินไหม โอ้โหเน็ตก็ปิงอยู่เนี่ยเห็นไหม อยากจะร้องไห้ เน็ตปิงอุ้ย
ว่าพ่อมึงเหรอ
อ้าวคันนี้ด่าเหรอครับผม เล่นใหญ่นะเราอ่ะ ยืนไหนเรานะเล่นอะไรดีโอ้ยเน็ตก็ปิงโอ้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย Somebody hello my friend ฮะ What the fuck ทุบไปแล้วนะเนี่ยเอา What the fuck เน็ตวันปีใหม่นี่มันช่างดีเหลือเกินโอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เน็ตปิงกว่าเดิมนะครับผม สวัสดี เฮ้ย เอาละมาได้นะตัวได้นะผมไม่กลัวหรอกโหถ้าเน็ตผมไม่ปิงอ่ะ ถ้าเน็ตผมไม่ปิงต่อให้หมดเซิร์ฟเลยก็ได้ โถ่เอ้ย เน็ตปิงเฉยๆแหละ แถอะไรกูเนี่ย เอาปะล่ะเน็ตหายไปงั้นเนี่ยเน็ตหายไปงั้นเนี่ยต่อเลยต่อหมดเซิร์ฟแล้วเนี่ย เน็ตเราหายไปงั้นเนี่ยโหนเอ้ยดูเอ้ย วู้ฮู้ I am ขันก็มาล่ะสงกรานต์แล้วเหรอ หัวแตก โอ้ย เอาว่า
อะไรเหรอครับ
เดี๋ยวข้าได้จะร้องให้ลั่นเลยบอกเลย เฮ้ยโจ โย เด็ดหายไปอีกแล้ว โอ้โอ้เด็ดผมหายไปอีกแล้ว โอ้โหเน็ตหายไปอีกแล้วคาได้หมดแหละไม่สนหรอก กูแถกูเนี่ย แถแป๊บแถแป๊บ I have a pen เคจำเหรอ อย่างนี้ก็ได้นะ โอ้ยอย่าเพิ่งแล้ว ถ้าเน็ตหายไปแล้วอย่าให้เรารีสกอร์นะ อย่าเพิ่ง แถแป๊บ เราขอแถแป๊บนะ ดูดีไป นั่น
มาดิครับมาดิ
ใจ
โอ้สัตว์
ทิ้งไฟ
ฆ่าตัวไหนดี
โอ้ฮ่าฮ่า ใจ เดือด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 กลับมาอีกครั้ง
ล้างล้างล้าง
สวัสดี เอาไก่เอ้ยแต่งงานกันสวัสดีสวัสดีพื้นบ้าน เฮ้อ เดี๋ยวจริงแล้วเลยนี่ไปนอนนอนอย่าให้เราหายไปก็บอกเลยนี่จิ้มทีหนึ่ง หัวแตก <laughs> สกอร์เริ่มกลับมา นาคีเริ่มปรากฏตัว <laughs> แม่นางนาคี
อย่าทำอย่าทำ
หัวใจมาสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีพี่บาน เตอะเตอะตึด ใหม่แล้ว ไก่ กัน เฮ้ชอต สวัสดีปีใหม่พาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสด
เขาดาวที่ไหนอ่ะ
ี สวัสดีชื่นบานฮะ
เขาดาวที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ได้ไปได้ทุกที่ครับผมตอนนี้ยังเล่นเกมอยู่ <laughs> สวัสดีชื่นบาน นี่แน่นี่แน่สายควัน หัวใจมาสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีชื่นบานก็ปีใหม่แล้วนะครับขอความสุขความเจริญนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม